ไม่ได้ถ่ายถ่ายช้าง
เอาบ่
เสร็จกล่องกันแต่ละกล่องตั้งเนี่ย
สร้างหลายครับสร้างหลาย
มาเสร็จกล่องกันด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ ไหนล่ะ
สิถึงแล้วครับสิถึงแล้วยับออกไหมไปบักแดงของทางก็ได้
เอาเอา จะถึงแล้วฝากเบิ่งด้วยค่ะเด้อ
โอ้ทำรั้วไม้ไผ่อย่างคลาสสิกเลยนะ
เข้าหลวงไปโอ้
มีต้นไม้มาปลูกด้วยทำเป็นร่ม บ้านเยอะมาก
ใกล้ฮอดแล้วค่ะใกล้ฮอดแล้ว
บ้านอืมเยอะมาก วันนี้โอ้โห ไปเป๊ปซี่หล่อมาก เมียนกระดิ่งอยู่ข้ออยู่วะ
<laughs> มาดูสดก่อน สวัสดีนะคะ
นี่สาวแก้วตาถึงบ้านสาวแก้วตาแล้ว สาวแก้วตากำลังทำอะไรโอ้มีการถ่ายทำครับถ่ายทำ เอ๊ะ
ว่าแม่นไลฟ์สดบ่
ไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีนะคะ
โอ้สาวงามเลย อ่าสวยมากเลย อืม นะฮะ โอ้ว้าว เล็กหรือเปล่า แชมชั่นครับ พายแชมชั่นมาเที่ยวครับ <laughs> ไปแชมชั่นครับนี่บ้านนี่นี่บ้านแม่โมมี นี่ มิ่งติดติดติดหนักเลยติดแม่โมมีมาก ว่า
แม่โมแม่มาไปเล่นกับบิง
กำลัง สงสัยกำลังอาบน้ำเสร็จครับแม่โมมี
อ๋อ
โอ้ยแม่หนึ่ง สางสางสางนี่ซุ้มพายหนุ่มเสกครับ
โอ้ตาลายบ่ค่ะตาลายบ่ <laughs> ไปถึงแล้วค่ะไปถึงแล้วมิ่งอยู่ไสมิ่ง
สาวปีใหม่มาบ้านมาเต้น ดิ่นกระนาวกระนาวอยู่ มาดูมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ วินาทีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันสินอนเนาะ
มันแม่นนอนหรอวะ
<laughs>
มีรถใครจอดอยู่นั่น
แบบไหน
จอดอยู่บ้านมิ่ง ไม่ใช่แม่กบสีฟ้าฟ้าไหม
ไหนแม่น
สงสัยแม่กบมามันเล่นกับมิ่งแล้ว ดูกัน ดูมิ่งกันดูมิ่งกันว้า
จริงๆด้วย
ดูมิ่ง
แม่กบมาหามิ่งตัวนี่
ไม่ใช่มิ่งดีใจนะวะวันนี้
ก่อนอยู่ในเกาะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
<laughs> มิ่งอยู่ในบ้าน
คุณตากำลังปล่อยสู่พอดีวะ ปล่อยสู่หรือมันสู่วะนั่นนั่นนั่นมาเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
มาเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมาแต่อยู่
เฮ้ย มันนี่กำลังปล่อยอยู่ติ
<laughs> มาแต่อยู่
โอ้หุ่นน่ะหุ่นน่ะได้ยินเสียงรถเออเออเออ
<laughs>
เออดึกแห้งเลย
โอ้มิ่งมิ่งมิ่ง โอ้ส่งเสียงส่งเสียงมา เอาเอาสิไปของน้ำ ถึงมิ่งแล้ว เพิ่นนะเพิ่นดีใจนะ
ดีใจไหม สัญญาณภาพเป็นไงครับชัดเจนดีหรือเปล่าครับ พอล็อกรถ คุณตากำลัง พาเข้าบ้านทำความสะอาดครับ สวัสดีครับ <laughs> เพิ่งมาเปล่ะครับ โอ้ มาครับ <laughs> อุ้ย คือมอมแมมเลยนี่ ตอนนี้เป็นไงครับผม ชัดเจนดีหรือยังเนาะ จะกลับแล้วบอกครับนี่ ไม่กลับแล้วเอ้ย นอนเป็นเพื่อนมิ่งคืนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับสองคืนแล้วเฮ้ย วันนี้อีกวันนี้อีกคืนหนึ่ง โอ้ โอ้ไปทำบุญครับ ดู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 อู้ อู้ อู้ สวัสดีครับ ครับเอาละ ครับกัน <laughs> สร้างเองก็ตัวสีนี่เนาะ <laughs> เอาครับครับ อู้ อู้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  ไปดูคุณแม่ด้วย สปาโคลนมาดูครับ พากันเล่นขี้ดินเสียง เสียงเนี่ย กำลังเสียบอยู่ กำลังเสียบ ดูนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ดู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  เด่นขี้ตมกำลังเลี้ยวครับเมื่อกี้ สวัสดีครับ เด่นดินนะเบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ ดูตูดขี้ดินติดเต็มเลย เบิ้ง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  โอ้ตัวอันนี้แม่กบมานอนเป็นเพื่อนน้องมิ่งครับสองคืนแล้ว นี่ มาไปทำบุญมาป่ะครับวันนี้ ไปทำบุญมาแล้ว นี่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 อุ้ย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  อุ้ย ปล่อยผมออกไปอยู่นี่เปาเปา ผมออกไปอยู่นี่ ปล่อยผมเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  ปล่อยผมเลยเปาเปาปล่อยเลย สวัสดีครับสวัสดีพ่อเปาครับ เอาหมิ่งไปปล่อยปลาได้ยังบ่ครับ ไปปล่อยปลาก็ไม่กล้าเดินนะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างเนาะครับภาพ ลองปรับไปที่เจ็ดเจ็ดร้อยยี่สิบยังครับผม ลองปรับไปเบิ่งเด้อครับเด้อ ดูคุณแม่ สวัสดีครับตัวนี้เป็นไงบ้างครับ กล่องมั่วบ่ไม่จังได เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งใหม่ก่อนนะครับ ตัวนี้หายยังครับผม เน็ตมีปัญหาครับตัวนี้ มาแล้ว เอารุดไปเลยป่ะนี่ ตัวนี้เป็นไงครับผม ชัดเจนยังครับ สงสัยเมื่อกี้มัน ใส่ ไวไฟ ป่ะ ไวไฟ มีปัญหาครับเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดีตอนเย็นๆนะครับผม ควรนะ ตัวแดงเบิดอืม บรรยากาศเย็นสบายครับบรรยากาศ วันนี้ฝ่าฝนนะครับเด้อมันนี้ บรรยากาศ ว้า บรรยากาศดีมากครับ ตะเวนกำลังจะตกดินครับเนาะ ตะเวนกำลังจะตกดินครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับผม ดูดีครับวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีครับ มามามาบึงมิ่งบึงมิ่งมิ่งไปใช้แล้ว ว้าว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  ดูครับเล่นขี้ดินแล้ว เอาเอาเอา เอา อืม เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กิน โอ้ โยนขี้ดินไงกรุบเลย อืมอืมคึกมากเลยโอ้ยถอยมาแล้วถอยมาแล้วเฮ้ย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 หิวนมเม็ดป่ะนี่หิวนมเม็ดป่ะนี่หิวนมเม็ดแท้ๆหิวนมเม็ดแท้ๆช้างน้อยนี่อือหือคุณแม่นี่กินอร่อยมากครับแซ่บบ่แม่โอ้โหเสียงเคี้ยวไหมกินน้อยครับกินน้อยกินน้อยดูพุงคุณแม่โอ้พุงใหญ่มากครับใช่เหรออ้วนมาพี่มาพี่ไปแอบกินนี่ยังไงมีแอบครับมีแอบมีแอบกินอีกโอ้คุณน่ะสงสัยงอนบ่ว่ามีนมเม็ดมาให้เด้นี่งอนงอนเนี่ยเว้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 ยเออเออบ่ไปดอกบ่มีนมเม็ดเลยบ่มีขนมมาฝากเฮ้ยบ่เรื่องนมเม็ดบ่ได้เลยหูผึ่งเลยครับหูผึ่งเลยหูผึ่งเลยอืมดูตูดงอนครับงอนงอนอยากเล่นเด้เนี่ยอยากเล่นเด้เนี่ยบึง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 มาแล้วเป็นไงครับนอนเย็นสบายไหมอยู่เนี่ยนอนอยู่นี่บ่โอ้ยมีพัดลมตัวหนึ่งอุ้ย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 อู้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 ดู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 พวนอย่าหนักเลี้ยงอย่าหนักเลี้ยงตรวจฟันเนี่ยตรวจฟันตรวจฟันเอายกยกสูงเก็บสูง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 ไปแล้วอู้ตามกล้องเลยวะคึกแล้วคึกแล้วอุ้ยอุ้ยเต้ามิ่งครับเดี๋ยวจะปล่อยปล่อยวิ่งแล้วนี่บ้านมิ่งครับนี่นี่นี่ <laughs> เอา คึกคึกคึกดูครับ เอา เอา คุณแม่กินอย่างเดียวเลย บ่สนใจไผเลย ดูท่ากินคุณแม่ครับ ฟรีสไตล์ ส่วนมิ่งน้อยก็เดินเล่นครับผม เดินเล่นสำรวจบ้าน เดี๋ยวไงก็พ่อบอยขอหยุดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เข้ามารับชม อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ลากันแล้วครับผม สวัสดีครับ